เราอยู่ในเกมมือถือคุมทีมฟุตบอลนะครับ อันนี้ไม่ได้เล่นเองนะ เป็นเหมือนผู้จัดการทีมนะครับ ก็ดูนักเตะแข่งกันไปก่อน อันนี้เป็นแมนซิตี้นะครับ บ๊อบอ่ะ อันนี้ฮาแลนด์มี skill ด้วยนะ เรียบร้อยนะครับ 1-0 หลังจากอัปเดต patch ไปนะครับ ใช้พื้นที่ประมาณ 4.43 จิกนะ ก็เตรียมไว้สัก 5 จิกนะครับ มีสุ่มกาชานักเตะด้วย ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ กดข้ามได้นะข้างบน ไม่รู้ว่าได้เหมือนกันทุกคนไหม เมสซี่อ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าได้เหมือนกันทุกคนไหมนะครับเมสซี่เนี่ย จากนั้นก็เลือกสโมสรนะครับที่เราอยากจะคุมเนาะ ก็จะมีพวก J League นะครับ K League แล้วก็ถ้าอยากคุมไทยก็จะเป็นนี่นะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มีบุรีรัมย์นะครับ มีปทุม ธัญบุรี แล้วก็เซ็นสัญญานะครับ สปอนเซอร์ มี True ด้วยนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาคุมทีมบุรีรัมย์แล้วนะครับ ปล่อยให้ตัวเกมมันรันไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ก็เปิดฤดูกาลแล้ว ตรงนี้จัดทีมนะครับ จัดแท็กติก แปลไทยอาจจะงงๆหน่อยนะ กดกลับไปอีก เดี๋ยวกลับไปใหม่นะครับ ผมจะเล่น 4-3-3 ทำไมขยับไม่ได้ แล้วเราต้องเลือกแผน <laughs> อะไรตรงไหนเนี่ย อันนี้เลือกนะครับว่าจะลุกหรือว่ารับสไตล์การบุกนะครับ เร็วหรือครองบอล พื้นที่กดดันนะครับ แคบกว้างเนาะ ป้องกันต่ำสูงนะครับ เน้นบุกไปเลยนี่ แล้วก็ตรงนี้หน้าที่ของแต่ละคน แผนการดำเนินการใช่ไหม เกมลุกเหรอ อ๋อ โห เลือกได้อีกเยอะเลยนะ อันนี้กำหนดหมายเลขเสื้อนะครับ แล้วเรา อ๋อ นี่ไง ตรงนี้นะครับ formation เลือกได้ตรงนี้เนาะ เราไม่สามารถปรับตำแหน่งเองได้นะครับ ต้องมาเลือกนี้ก่อน formation ก่อน แล้วก็ถ้าไม่รู้จะจัดใครก็เลือกแบบออโต้นะครับ นัดที่ 1ก็จะเริ่มแล้วนะครับ เจอกับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เป็น AFC เนาะ แชมเปี้ยนลีกนะครับ ไม่ใช่ไทยลีก ตอนนี้เรานำอยู่ 1-0 นะครับ 2-0 ละ 3-0 นะครับ จบเกม จบไวอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวดูว่ามันมีให้เราตั้งอันนี้หรือเปล่า ตั้งมุมมองแบบ 3D อ่ะ ตอนเริ่มเกมเนาะ ที่เราเห็นฮาแลนด์นะ เราสามารถดูการแข่งขันได้นะครับ เป็นมุมมองแบบ 3D เนาะกดตรงนี้นะครับ เกมนี้ต้องใช้เน็ตนะครับ ถ้าเราปรับเป็นดูแค่ผลการแข่ง แสดงว่าบั๊กนะครับ ดูแบบ 3D ไม่ได้นะ ดูได้แค่ 2D นะแบบนี้ ลองเปลี่ยนภาษาเครื่องเป็นภาษาอังกฤษก่อนดูก็ได้นะเผื่อมันดูได้ โดนนำไปก่อน 1-0 นะครับ ตีเสมอได้ 1-1 จบเกม ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นดูได้ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า